ค่ะ เดี๋ยวค่อยอันนี้ยังไม่ว่างไลฟ์อยู่ ขยับขยับซะหน่อย น้ำก็เดือดละ <laughs> เอ้ย คุณเก๋ สวัสดีค่ะ <laughs> ตั้งไม่ได้สักที ตั้งไม่ได้ สักที วันนี้เดี๋ยวก่อนนะ เปิดก่อน สว่างหน่อย อ๋อ วันนี้จะต้มยำไข่ปลาค่ะ พอดีมีไข่ปลาอยู่ อันนี้มีไข่ปลา แล้วก็เห็ด เดี๋ยวย่าจะเอาเห็ดมาแช่น้ำค่ะ แล้วก็จะต้มข่าไก่ วันนี้พอดี ย่ากลับมา บ้านแล้ว อันนี้เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ย่าจะใส่ เอ้ย เครื่องต้มยำ คุณยาย สวัสดีค่ะ น้ำเดือด น้ำเดือด <laughs> น้ำ แป๊บนึงนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆกันนะคะ ไม่ใช่ตอนเช้าตอนสาย <laughs> สวัสดีตอนสาย พอดีย่ามัวแต่เตรียมของ เตรียมโน่นเตรียมนี่ก็เลยเอานี้เห็ดใส่ไปเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำขึ้นช้าหน่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะคุณยาย อ๋อ ได้กลับวันนี้ละค่ะ พอดีพ่อเขาไปอันนี้ไปเมื่อวานย่าก็เลยกลับมาบ้าน ได้ออกวันนี้แหละตอนเย็นก็น่าจะกลับแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเก๋ พอดีเขา ก็ไข้ไม่มีแล้ว แล้วคราวนี้เมื่อคืนนี้เขาให้ยาฆ่าเชื้ออีกขวดหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ น้องคุณเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยพอเวลาเป็นไข้ทีหนึ่ง ไข้ก็จะขึ้นสูงแล้วคราวนี้พอเวลาเขาเป็นทีก็จะเป็นหลายวันเนาะ เพราะว่าเขาเป็นภูมิแพ้ด้วยเขาก็จะติดง่ายพอเวลาไปโรงเรียนน่ะ คุณน่านสวัสดีเจ้า พอเวลาไปโรงเรียนเขาก็จะติดง่ายติดจากเพื่อนนะเนาะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวย่าก็จะใส่นี่ด้วย ใส่ขมิ้นด้วยใส่ขมิ้น ดับกลิ่นคาวหน่อย ขอบคุณค่ะ วันนี้ย่าก็เลยพอดีย่าซื้อของไว้แล้วไง ตอนแรกว่าจะขายตั้งแต่วันอันเนี้ยที่น้องคุณ ไปหาหมอแหละแล้วคราวนี้พอดีน้องคุณไม่สบายก็เลยยกเลิกไป อันนี้ใส่ขมิ้นนะคะ น้ำเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ ได้อะไรกินกันเนาะเช้านี้ โอ้ พอดีเขาเปิดเพลงรถเขามาโฆษณาขายอะไรก็ไม่รู้ แต่อยู่ถนนนู้นเขาเปิดดัง ย่าก็เลยปิดเสียงไป เวลาเราอยู่ใกล้ถนนก็ไอ้นี้หน่อยนะ เพราะว่า มันไอ้นี่เนาะ บางทีเขาเปิดเพลงเปิดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ค้างไหมสวัสดีค่ะพรพรขอบคุณมากนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกว่าเสียงอะไรไม่รู้เต็มเลย เสียงตัดไม้เสียงอะไรสารพัดเลย วันนี้ย่าจะมาต้มไข่ปลาต้มยำไข่ปลานะคะ อันนี้สีเหลืองๆนี่คือย่าใส่ขมิ้นนะ ใส่ขมิ้นไป พริกไปแล้วคราวนี้ก็ ค่ะพรพรดีขึ้นแล้วค่ะแต่ได้กลับวันนี้แล้วค่ะ กลับตอนน่าจะเป็นตอนเย็นๆเนาะกว่าจะเคลียร์ประกัน อะไรเสร็จก็น่าจะค่ำๆนั่นแหละ รู้สึกว่าย่าจะใส่น้ำเยอะไปนะ ขอบคุณนะคะ ว่าเพราะว่าเวลาออกทีหนึ่งก็เคลียร์ประกันก็น่าจะประมาณค่ำ ค่ำพอดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ อันนี้ย่าก็ซื้อมา ซื้อไข่ปลามา กิโลกว่าๆนี่แหละ กรรไกรไปไหน นี่เขาตัดไม้กัน เขาในหมู่บ้านคนสวนเขากว่าไอ้นั่นตัดไม้ตามข้างอันนี้เนาะที่เขาปลูกแล้วมันติดกับสายไฟเขาก็เลย ต้องตัด นี่นะคะ มันใหญ่ ย่าก็เลยต้องตัดเอา อุ๊ย พอดีดูปลานี่คงตัวใหญ่มากเลยนะ ปลายี่สก ไข่ปลายี่สก เดี๋ยวรอให้เดือดสักหน่อยก่อน ให้ไข่สุกสักหน่อยก่อน ถ้าคนไปเดี๋ยวไข่จะเละเนาะ วันนี้อาจจะมีเสียงดังโน่นนี่นั่นหน่อยนะคะ ค้างไว้ ถ้าย่าต้มไข่ปลาย่าก็จะใส่อันเนี้ยขมิ้นนะ ถ้าใส่ขมิ้นมันจะหอมด้วยแล้วก็ดับกลิ่นคาวด้วย เดือดละเดือดละ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวรอไข่ปลาอันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวย่าจะบีบมะนาวใส่อีกสักหน่อย หรือว่าย่าจะใส่น้ำเยอะไป ย่าก็จะขึ้นไม่นานนะคะเดินขึ้นแค่พออะไรนะต้มยำเสร็จ ต้มยำสุกย่าก็จะลง เดี๋ยวย่าหั่นผักแป๊บหนึ่งนะคะ พ่อบ้านผมอิ่มแล้วค่ะ พ่อบ้านได้อะไรกินวันนี้ เห็นไปตกปลามาน่าจะ ปลาไอ้นี่เนาะแกงส้มเนาะ หรือลาบปลาน่ะพ่อบ้าน เมื่อเช้านี่ไม่ได้ไปหาใครนะ เพราะว่าไปตลาดนะคราวนี้ก็ แม่ก็เลยรอปลาสุกก่อนเพราะว่าถ้าไม่สุกมันจะคนไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวปลามันจะไข่ปลาจะเละเนาะ เมื่อเช้าไม่เห็นพรไปกินกาแฟด้วยแล้ว พี่เก๋ ใครอันนี้ บังยาซินเหรออ๋อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะบังยาซิน แอบมาบ้านย่า <laughs> มาแทนเสียใช่ไหมมาแทนเสียปูเหรอ ช่วงนี้น้องเสียปูเขาไม่สบายใช่ไหม ปกติเขาจะต้องมาทักปู่แล้วนะเสียปูเนี่ย พ่อบ้านใส่ขมิ้นด้วย ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวรอให้ ไข่ปลาสุกสักหน่อยก่อนเพราะว่ามันคนไม่ได้ เพราะคนไป ไข่ปลาก็จะ แตกเนาะเดี๋ยวย่าเอามะนาวก่อน เดี๋ยวจะเอามะนาวใส่สักหน่อยเดี๋ยวล้างหน้าแป๊บ เฮ้ย เนาะ วันนี้มีแต่เสียง เสียงเพลงเอย เสียงเขาตัดต้นไม้ เสียงตัดหญ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณ FC ที่อยู่ข้างบนด้วยนะคะ ชิมก่อน โอ้ย เดือดแรงมาก เผ็ดมาก ขนาดย่าใส่พริกอันนี้นะ แต่จืด <laughs> แต่จืด แต่จืด เดี๋ยวบีบน้ำมะนาวใส่ก่อน ขอบคุณคุณยาย พรพร พ่อบ้าน บางยาซิน คุณเก๋ แล้วก็อีกหลายๆ คนนะคะ พอดีไปตลาดเจอไข่ปลา ย่าก็อยากกินด้วยแหละ ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ ก็เลย อันนี้เอามาต้มยำเลย นะ เนี่ย ถ้าตอนที่ว่ายังไม่สุกนะ ถ้าไปคนนะ แตกหมด เห็นไหม ยังไม่ค่อยสุกดีเลย เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ รอสักแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็ เดี๋ยวใส่รสดีหน่อยนึง ความอร่อยต้องอยู่ที่รสดีนะ <laughs> หรือใครจะใส่อะไรนะ ใครจะใส่ผงชูรสก็ได้ แต่พ่อบ้านน่ะไปตกปลาเนาะ ปลาอันนั้นน่ะ ปลาตะเพียนเหรอ หรือปลา บางที่เขาก็เรียกไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ โอ้ น่าลาบจังเลย ปลากำลัง ตัวกำลังสวย คุณอิทโอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า พ่อบ้าน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณอิทโอ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ อิทโอ ชาแนล ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่แวะมานะคะ ขอบคุณคุณน่านด้วยนะคะ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง ถ้าไข่ปลาสุกย่าก็จะลงแล้วเนาะ สักครู่หนึ่ง ต้มยำไข่ปลา ให้ไข่ปลาสุกอีกสักหน่อยหนึ่งก่อน อันนี้ย่าจะเตรียมทำต้มข่าไก่ คุณโกศล สวัสดีค่ะ แม่มาทักทายให้กำลังใจ ขอบคุณค่ะ เช่นกันนะคะ ขอให้มีความสุขเยอะๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ เช่นกันค่ะ เช่นกันนะคะ ทักทายค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณ FC ที่อยู่ข้างบน Good morning นะคะ Good morning my friend thank you นะคะ อันนี้ก็ไข่ปลาก็จะสุกแล้ว ถ้าอันไหนก้อนใหญ่ๆ ก็ยังไม่ค่อยสุก รอขอสักแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ เพราะว่าบางอันก็ยังไม่สุก สักครู่ สักครู่นะคะ สักครู่ เช้านี้ก็อากาศจะเย็นเนาะ ที่ไหนเย็นบ้างเนาะ ที่ย่าเนี่ย ที่ปลวกแดงเนี่ย อากาศเริ่มเย็นแล้ว แต่ก็ไม่ถึงกับว่าหนาว ก็เย็นกำลังดี แม่นิว สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มากินต้มยำปลา ต้มยำไข่ปลา แม่นิว ต้มยำไข่ปลา ไอ้ที่เหลืองๆ นี่ไม่ใช่อะไรนะ ขมิ้น ย่าใส่ขมิ้น เพราะว่าจะได้ดับกลิ่นคาว รสชาติโอเคเลย เปรี้ยวกำลังดี เดี๋ยวย่าก็จะใส่อันนี้อีกหน่อยนึง ใบมะกรูดอีกหน่อยนึง แล้วคราวนี้ก็ จะใส่พริก เบาอีกหน่อยเบาอีกหน่อยเบา ใส่พริกนะคะอันนี้สุกแล้ว ใส่พริกขั่ว แล้วคราวนี้ก็ จะใส่ ผัก นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยไข่สุกแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ได้กี่นาทีแล้ว นี่ก็23นาทีเอาให้ได้25นาทีเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีไข่ปลา เดี๋ยวก็บอกว่าต้มอะไรมีแต่เห็ดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไข่ปลาโชว์ซะหน่อย เพราะว่าคนมากไม่ได้เดี๋ยวมัน แตก นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยอุ๊ย แก๊สดับ อ๋อ <laughs> ไปปิดถังแก๊สเฉยเลย ปิดถังแก๊สเฉยเลย ขอบคุณค่ะเห็นย่าทำกับข้าวแล้วหิว ขอบคุณค่ะแม่นิว มาจ้านี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้มยำไข่ปลาใส่เห็ดค่ะใส่เห็ด ใส่เห็ดขอบคุณแม่นิวขอบคุณพรพรนะคะขอบคุณคุณยายคุณน่านคุณโกศล แล้วก็คุณอิทโอ คุณยายเจอานะคะพ่อบ้าน แล้วก็บางยาซีน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะขอบคุณคุณเก๋ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจให้ย่าตลอดมานะคะ ย่าก็จะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ ไลฟ์หน้านะคะอาจจะพรุ่งนี้ ที่ไหนก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ ขอบคุณค่ะ ข้าวร้อนๆต้องมาใช่ใช่แม่นิวอร่อยมากเลยรสชาติแบบเปรี้ยว เปรี้ยวกำลังดีเลยนะเปรี้ยวเผ็ดนิดๆไม่เผ็ดมาก แล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย love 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 ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขออนุญาตลงก่อนนะคะ